สรยุทธ สุทัศนจินดากลั้นใจแจ้งข่าวร้าย ลำดวน ลูกรักจากไปแล้ว ก่อนหน้านี้แฟนข่าวมักจะแอบแซวสรยุทธ สุทัศนจินดาบ่อยเรื่องลูกรักในบ้านเพราะตั้งแต่ได้จร หรือบานเย็นเจ้าแมวส้มขี้อ้อนมาเลี้ยงในบ้าน ทั้งที่บอกไปแล้วว่าเลี้ยงไม่ได้ เนื่องจากในบ้านของสรยุทธมีสุนัขอยู่หลายตัวซึ่งเรื่องที่สรยุทธเป็นห่วงคือกลัวว่าลำดวนน้องหมาเจ้าถิ่นจะไล่ฟัดเจ้าจรแมวส้มหลงทาง แต่จนแล้วจนรอดสรยุทธก็รับเลี้ยงเจ้าจรหรือบานเย็นเอาไว้อีกตัวงานนี้ชาวเน็ตต่างแซวว่า ลำดวนคงตกกระป๋องแล้วทว่าตั้งแต่สรยุทธเลี้ยงเจ้าจรมานั้นลำดวนก็ทำตัวดี เอ็นดูน้องแมวส้มตัวนี้ตลอดที่สรยุทธกลัวว่าลำดวนจะฟัดน้องแต่กลับไม่เลยลำดวนปล่อยให้ น้องจรเล่นในบ้านได้ตามอำเภอใจ แม้ว่าบ้างครั้งเจ้าจรจะมีอภิสิทธิ์ในบ้านสรยุทธเหนือกว่าใครแต่ลำดวนก็ไม่เคยไปไล่กัดน้อง มีแต่นั่งมองน้องด้วยความเอ็นดูซึ่งทางสรยุทธ เองก็พยายามมอบความรักให้สัตว์เลี้ยงในบ้านอย่างเท่าเทียมไม่มีบกพร่องและหลังๆคลิปข่าวต่างๆที่สรยุทธนำมาตัดลงเพจตนเองก็มักจะมีลำดวนอยู่ท้ายคลิปเสมอ แต่ล่าสุดสรยุทธต้องประกาศเรื่องเศร้าผ่านทั้งอินสตาแกรมและเพจเฟซบุ๊กของตนเองโดยแจ้งว่าลำดวน จากไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับซึ่งหลายคนพอจะทราบว่าลำดวนน่าจะป่วยมาสักพักแล้ว ก่อนที่จะกลับดาวหมาไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ 19 พฤษภาคม 66